หนังปู โอ้ยเปื่อนเบิร์ดเปื่อนเบิร์ด
หยัง
ไป
โอ้ยยังหายใจบ่ออก
อีหยัง
ป่าพันคอ
เออให้มันตาย
ตายยาตาย
อีหยัง
ผี
คน
ผีปีศาจ
เกิดแก่เจ็บ
คนปวด
ผี
ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
ขอบคุณสมุติอีใช้แล้วหลังใช้ใช้แล้วแพ้
ผลข้างเคียง
สวยมากค่ะ
ใช้แล้วตาย
อันนี้ใช้แล้วตาย
ธรรมดาดิอีเบเบ้จะอยู่ตรงนี้ ทีนี้ไม่ใช่อีเบเบ้ ผลข้างเคียงก่อนใช้ ขอขอบคุณ ขอขอบคุณเร็ว
ขอขอบคุณการบินไทยรักคุณเท่าฟ้ารักหมาเท่าคุณ
มอบสิ่งดีๆให้กับคุณ มอบสิ่งสะทุนให้กับมึง
ขอขอบคุณสายการบินแอร์เอเชียหน้าเฮียก็บินได้
ขอขอบคุณนครชัยแอร์หน้าแย่ๆก็ขึ้นได้
สองวิ
มันเป็นบทเธอ บทเธอ
สองวิ
เอาอันฟังนัดก่อน
โฆษณา2 วิ
โอ้เอาโฆษณาติเอาอย่างอื่นมาได้ติเอาโอ้โอ้โอ้
เอาอะไรก็ได้
โอ้เจ็บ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 
นี่ยัง
เจ็บกัด
เอา
โอเปฮา
น้องนี่ตรงไว้ว่า advance กว่านี้นะคะ
ต้องแบบว่า advance ใช่ไหมคะ
โอ้ยได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
นี่หยัง
ดัง
โอ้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 อ่ะบอลลม
นี่ นี่โอ้ยผิวคำ
เอาหนาคือเป็นห้อย
นี่ยัง
ค้อนกรีด2 ปี ไม่ต้องมองหาค่ะ2 ปีค่ะ1 2คุณแพ้
โอ้ยเป็นตาเสียบเนาะ
นี่หยัง
นิ้วก้อย2 วิ
โอ้ย ไปว่าได้ไปว่าได้
นี่ยัง
หลังคา
เอาไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
นี่หยัง
สปอร์ตไลท์ ออก
โอ้ยนั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่
เราหรือยังยาย
สปอร์ตไลท์
เราต้องไปแล้วหรือยัง
เราต้องไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วขอบคุณยังไม่หมดเลย
ขอขอบคุณ พัดลมฮาตารู เย็นกู ร้อนมึง
ขอขอบคุณภัตตาคารอาหารชั้นสูงเหล่าชะโอน กูโยนให้มึงกิน 2 นาที
ขอขอบคุณปลาสลิดบางบ่อ
บางบอกก็ไม่ใช่ปลาสลิด
บางบ่อก็ไม่ใช่ปลาสลิด บางบ่อก็เป็นปลาดุกอุย
ขอขอบคุณเทพนรงค์จำปาทำให้การนอนหลับและตื่นยินดีคืนเงิน
วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตามัวคล้ายจะเป็นลมสูดดมด้วยยาหม่องตาถ้วยทองของแท้ต้องมีอนุสาวรีย์กะลีถือล่ม
ขอขอบคุณยาฆ่ามาเอ้ยยาฆ่ายาตามาแดง
ยา ของแท้ต้องมีรูปหมาใส่เสื้อสีแดงอยู่ข้างกล่อง ขอขอบคุณยาประดงตาพระสงฆ์ทรงม้าเตอร์2 วิ
มันถึงบทฉันแล้วเหรอ แล้วอีนี่ทำไมเอาเปรียบคน
คิดออกแล้ว ขอขอบคุณเลดี้ตูด ปลุกกะลี
เลดี้บูธ
เลดี้บูธปลุกความเป็นกะหรี่ในตัวคุณ ได้ไหม
โอ๊ยเธอ เคยเรียนคณิตศาสตร์ไหม นี่คือสูตรคณิตศาสตร์ค่ะ
นี่ค่ะ
สูตรคณิตศาสตร์ค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
สูตรคณิตศาสตร์ค่ะ
อะไรด้านคุณด้านหรือเปล่า
นี่ค่ะด้านคูณด้าน มองดูดีๆนะคะอีนี่นะคะเหลี่ยมจัดค่ะ ไม่น่าคบค่ะ เอ๊ะ อันนั้นก็เหลี่ยมนะคะนั่น โอเคเราจะไปแล้วแหละ
หมดยัง
ให้น้องเขียนอะไร something like that นะคะ มาพบป่าพวกเราเกือบจะไม่ได้เจอ
เดี๋ยวไม่ได้เจอเดี๋ยวไม่รู้ว่าไอแซคคือใคร
ไอแซคคือใครไอแซคคือคนที่อยู่หน้าห้านหมอลำ
เอา ใช่เอาชื่อไปตั้งชื่อหมูชื่อหมาก็ได้ไอแซคนี่
อย่าให้เกียรติฉันปานนั้น โอเคเดี๋ยวพวกพี่เลี้ยงเชิญค่ะ
ขอบคุณพี่ไอแซคมากครับ
ชื่ออะไรลูกนั่น
ชื่อบอลครับ
ชื่อบอลชื่ออ้อยเลี้ยงสร้างบอจ่า
เธอจะเชื่ออะไรไม่สำคัญแต่ไม่ใช่ไอแซค
เอาเนาะกล่าวขอบคุณพี่ไอแซคกับพี่ๆนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ